สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ มาดูเด็กสองคนนี้เขาเล่นกันเขาหยอกกันสนุกนะคะสนุกมาก เด็กสองคนนี้เขาหยอกเล่นกันสนุกมากนะคะ
ที่เองยังก็เราไม่เจอ
เอาเท้าเนี่ย
อยู่ไทยเฮ้อมาบิคอยอยู่ไทย
โอ้ย <laughs> ดึงกระโปรงแพทเหรอ
เอาไม่ทาน
ฮะ
เอาไม่โอ้ย มันอะไรอย่างนี้ จอมดื้อ
ตังอยู่
อืม
อลินก็หยอกเล่นกันอย่างนี้เป็นประจำนะคะ ทุกวัน ไปเล่นไป ไปเล่นไป <laughs>
เข้ามาเลยเจ้าบุ๋มเข้ามาเลย เอฟซีเจ้าบุ๋มเยอะ เข้ามาเลย มาขี่อ่ะ
ว่างนอนเหรอ ฮะ ว่างนอนเหรอ
นอนแล้ว
ฮะ ว่างนอนเหรอ ไปแล้ว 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 ไปกวนเขาอีกแล้ว
หน้าหน้าเหมือนปลาแหลบปลาแหลบ
ไปกวนเขาอีกแล้ว นี่นะคะ ถ้าคนถ้าคนเตี้ยๆหน่อยคือยื่นไม่ถึงก็คือดึงสายไปเลย
ใช่เราไปยังอยู่
<laughs> นี่เราก็ยังยื่นไม่ถึงเหมือนกันต้องใช้แรงแม่ป๊อปช่วย ไอ้กะละมังอันไหน นี่กวนมากแล้วก็จะให้กินกะละมังส่วนตัวเลย กินในกะละมังดีกว่าลิน <laughs> ดูท่านางกินน้ำดูท่านางกินน้ำนะคะ ความอยากกินน้ำอ่ะนะ เดี๋ยวเราพี่พีทเอากะละมังก่อน ฮะ รอพี่พีทเทกะละมังก่อนใจเย็นๆใจเย็น <laughs> หนูอยากกินด้วย รอน้ำก่อน โอ๊ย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  เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน
No no ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเหยียบกะละมัง
ป๊อบไม่ค่อยเธอลูกแก้วเดี๋ยวนี้เธอ เดี๋ยวยิงไงแล้วล่ะ เดี๋ยวมึงกินแล้วไงนะ เฮ้ยเรียนไงจีไอจีจี
โอ้ย
ตีเอ็นนั่นนะ
เฮ้ย
จีไอ
ลองยองไหม ไอ้ไอ้ อีโน่นี่เห็นไหม
นั่นนะ
ไอ้พระไอ้ลองกันละมังเหรอ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว
เยี่ยคงไปมันทีผม
เลิกอ่ะ จีจูไอจี
แม่เร็วๆหน่อยพี่พีเร็วๆหน่อยอยากเล่นแล้ว
ไอ้ลองนู้น
พอแน่ค่ะ โอ้ย
ตะว่านะตะว่า
<laughs>
เหาะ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 กี่สามร้อยห้าสิบ จ้าให้สองร้อยห้าสิบ ไปมาไหนห้าหกหกร้อย
พี่วิ่ง พี่วิ่งเต็มหน้าพี่เลย
อืม
กันเด้อไหมอ่ะ
เก่งอ่ะ
ว่าไง
พี่วิ่ง
เออ
เอาแล้วนั่งลงแล้ว
มัน นี่เรื่องได้ค่ะ
เอาแล้ว
มันมีมันมีอยู่แต่มันพอดี
เอาแล้วเขาปีลง
เออเอาเลย
เพชรเอาเอาเพชรเข้ามาตอนไหนเพชรอะไรกี้ แม่อีแปนมูจี้แม่ แม่ครับแม่ แม่ว่าอีแปนมูจูนี่น่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จั่วไม่จั่ว
โอ้ยโอ้ยเปียกเปียก
ไอเอาพระอะไร
แม่มูจูแล้ว เดี๋ยวแม่ยังวะ
สมเด็จบอก มันแล้วแต่หน้าเอาหน้ากว้างหน้าเล็กหน้าใหญ่ แต่จะเอาหน้าอะไร
เราก็ต้องถอยไกลๆค่ะ ป้องกันน้ำกระเด็น
แม่หนูไอ้มูจูนี่ตอนนี้ดิ
แต่กับมูเจียเจียงไอ้นั่นไปหนูไอ้เจียงคน เออเดียวมันใช้ได้นะป้า อะไรเดี๋ยวนะ
ไปเรียนเลยแกมันเดือดแต่ก็เดือดเดี๋ยว
เธอน่ะเธอต้อง
ดูนางสองพี่น้องอาบน้ำให้กันดู สองพี่น้องอาบน้ำให้กัน <laughs> ดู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  สบายสบายมีคนถูหลังให้
เย้ยูไอ้ ไอ้ไอ้กงเดือดเบื่ออะไรจุกฉีดเรา
สบายมีคนถูหลังให้ ยังตู้เล็กเสร็จเลย ตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วนะคะ เปียกกางเกงหมดแล้ว เราก็จะไปฝั่งนี้
ไม่เลย
จับเอ
ดูท่ายืนกินน้ำเท่ๆของนาง
โอ้ อยากเห็นเลยไม่ได้ เปลือกจากจากขึ้นเทียลิน
โอ้โอ้ปีนแล้วปีนแล้ว
ไปไป
นี่ช้างหรือลิง ช้างหรือลิงปีนเก่งขนาดนี้
ไม่ใช่ลิงเราตัวใหญ่ขนาดนี้คือของ แกบุอะไรจีอะไรจี อะไรเบมาโซ
อยากมาจะหนังสือไอ้หนู
<laughs> ดูทำดูทำดูทำ โอ้ยอร่อย อร่อย โอ้ยอร่อย โอ้ยอร่อย โอ้ยกระเด็นอีกแล้วน้ำเนี่ย น้ำกระเด็นอีกแล้ว น้ำกระเด็นอีกแล้ว ดูดูดูกะละมังมันเล็กไป
โอ้โหพระเจ้าจอร์จ อุ้ยเขาเขากั้นหายใจได้โคตรนาน
กะละมังมันเล็กไป โอ้หัวชนหัวชนนังปอกเลย
เสียงกุญแจดังโป๊ะโป๊ะ
โอ้โอ้เต็มแล้ว เต็มกะละมังแล้ว มันล้นแล้วน้ำล้นแล้ว
อะไร ตอบอะไร ไม่เอ็มไม่ต้องเอาไว้เลย
โอ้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 มันล้นแล้วน้ำอ่ะ เอ้ยกะละมังอ่ะมันเล็กไป กะละมังมันเล็กไป
ขุดสระให้เลยขุดสระให้เลย
อย่างนี้ต้องต้องโดดน้ำสระ
ต้องขุดสระ เอาไหม
เออน้ำกระเด็น
อลินไม่เห็นพิษ อลินบาเบอร์พิษ
อุ๊ย เปียกหมดแล้วลิ้น ดูลิ้น โอ้โห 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 โอ้โอ้ดูเสียง ดูเสียง เล่นน่าสนุก น่าเล่นด้วยเลยนะคะเนี่ย เอ้ย
ใครไม่กล้าเล่นเด้
ไม่กล้าเล่นหรอก <laughs> ไม่มีใครกล้าเล่นการเล่นหรอก
ที่อยากว่า มันมันต้องไปต่างเด็กวันนี้
พลังอัน พลังพลัง
อารินเหยียบไปเลยอะไร
พลังแบบ
ที่แตกเลยนู่นเขาเลือกกระมังทิมเลย
พลังแบบเยอะมาก
นั่งเลย แม่ตะโก้เต็งตรงไปไฟที่จะยกเลย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย น่ะ เล่นแป๊บเดียวก็งัด มันหักแล้ว หักแล้ว
ต้องไปให้แยก
หักแล้วกะละมังหักแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะนั่น
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ
พี่ไอ้
เกีย
ตัวใส่หยุดเล่นแล้ว
เททิ้งเลย อ้าว บอกแล้ว บอกแล้ว
กูยุบเลยกัน
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
เอาไม่ตัว
กะละมังบุบแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่ให้เอาออก ไม่ให้เอาออกด้วย ดูทำดูทำ
ไปไป
ความไม่ให้เอาออกนะความความอยากเล่นต่อแต่ตัวเองดูตัวเองทำกะละมัง
ยุบเลย
กะละมังยุบแล้ว เล่น โอ้ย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  โอ้ยถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน มันไม่มีน้ำแล้ว
ทำไม
นะมันจะเบียดนะ น้องโจ้ กล้าเสียแก้วคนสิ
แม่ก็ไม่ต้องมากินกล้วยเลย
ไอ้เราจุ๊บไงเราตามตรงที่
โอ้ย แม่ เจ้าออกมาเหยียบไว้เฉยออก ออก <laughs> ไม่ได้กินหรอก <laughs> บอกเลยไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอกบอกเลย <laughs> เต็มมือเลยอ่ะลิน จากนี้ก็มันก็แฉะหมดแล้ว ตรงนี้ก็แฉะหมดแล้วนะคะแฉะหมดแล้ว โอ้โห หนูอยากเล่นอีกหนูอยากเล่นอีก อดแล้วบอกแล้วทำกะละมังบุบเลย
ดูอะยุบเลย
มันบุบมันบุบ <laughs> มันยุบเข้าไป
ไปเจ๊กันแบบ
พลังมหาศาลของนางอะนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อุ้ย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 